คิดถึงเกมผีซะเหลือเกินนะครับไม่ได้เล่นเกมผีมานานแสนนานแล้วนะ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Maker of Masks ผู้สร้างหน้ากาก feeling ของเราก็ยังคงเป็นเกมผีที่ถึงแม้ว่าจะน่ากลัวแค่ไหน เราก็จะทำให้มันดูตลกเหมือนเดิมนะครับล้อเล่นล้อเล่นมาครับ เดี๋ยวเรากดเริ่มไปเลยแล้วกันนะครับ อุ๊ยพอกดสตาร์ทปุ๊บมีใครก็ไม่รู้ ห้อยมาด้วยแล้วยังไง อุ้ยมันเข้ามาใกล้กูด้วย ตอนนี้ผมยังขยับอะไรไม่ได้นะครับ โอ้โห โรงงานหรืออะไรทำไมมันกว้างขนาดนี้ เหมือนจะเป็นระบบที่ค่อยๆเลื่อนโซ่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วโซ่ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตะขอที่แขวนอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้นะครับ แต่ว่ามีคนเนี่ยติดมากับตะขออันหนึ่งนะครับ จริงๆอาจจะไม่ได้เอาไว้เพื่อแขวนคนก็ได้นะ แต่ว่าดันมีคนติดมาหรือเปล่า เราก็ไม่มั่นใจนะครับ ในตอนนี้ใครวะเฮ้ยผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละ ไอ้นี่ดูไม่ตกใจอะไรเลยนะครับ เป็นคนที่ใส่หน้ากากแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ติดเหลืองไว้เนี่ย คลิปเนี้ย โอ้ย เรียบร้อยครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยนะ พอเอาหน้ากากแปะหน้าแล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วผมเหมือนจะขยับได้แล้ว เอา ผมคือคนที่ถูกเพิ่งใส่หน้ากากเข้าไปนะครับ แล้วยังไงหรอ แล้วมันทำอะไรได้หรือเปล่า เราลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ กด enter เหรอ กด enter เพื่อเข้าไปในตู้ มันล็อกอยู่ โอเค จัดไป มึงเอาอะไรมาแปะกูเนี่ย ฮะ คุยกันหน่อย สวัสดีครับ ผมเห็นว่าคุณตื่นอยู่คนเดียว Where are we เราอยู่ไหน What do you do to me นายทำอะไรกับฉัน นายทำอะไรกับฉันดีกว่า ขอโทษนะถ้ามันเจ็บอ่ะ มันเป็นงานที่ฉันเนี่ยถูกสั่งไม่ทำอีกทีนึง สัญลักษณ์พวกนี้ที่อยู่บนหน้ากากเนี่ยมันจะทำให้พวกเราไม่ตาย นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมฉันจะต้องเอาแปะไว้ที่หน้าของคนที่มาใหม่ทุกคน ไม่งั้นนายก็คงตายไปแล้วจากแผลที่หน้าอก เหมือนกับไอ้พวกเวรตรงนั้นเฮ้ย แล้วฉันมีงานไหมล่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์บนหน้ากากเยอะเนี่ย แรงของนายก็จะอยู่ต่ำลง 3 ขีดที่นายมีอยู่เนี่ยหมายถึงนายจะต้องเป็นนักโทษ แล้วเดี๋ยวไอ้พวกยามเนี่ยจะพานายไปที่กรงเหนือจากนายระดับหนึ่งเนี่ยก็คือไอ้พวกยามนั่นแหละ มันจะคอยเก็บนายไว้ในคุก และถ้ามีขีดเดียวแบบฉันก็คือช่างตีเหล็ก หน้ากากพวกนี้มันก็มาจากเครื่องจ่ายนี่แหละ พวก blacksmith จะคอยให้หน้ากากกับไอ้พวกที่มาใหม่ แต่ฉันไม่เคยเห็นหน้ากากแบบนายที่ไม่มีสัญลักษณ์เลยนะ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่านายจะต้องทำอะไร บางทีพวกการ์ดอาจจะรู้ก็ได้ นายลองเดินผ่านคุกดูสินายอาจจะเจอพวกมันสักคนหนึ่ง ฉันไปจากที่นี่ไม่ได้จริงๆ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาใหม่ และหน้ากากอันใหม่ปรากฏขึ้นมา ฉันจะต้องช่วยไม่ให้เขาตาย โชคดีนะ โชคดีเหมือนกัน bye bye เอาละครับ สิ่งที่ผมเรียนรู้จากผู้ชายคนนี้ก็คือ ในแต่ละหน้ากากเนี่ยจะมี จะมีหน้าที่ของตัวเองอยู่นะครับคนที่มีหน้ากาก3ขีดเนี่ยคือนักโทษคนที่มีหน้ากาก2ขีดเนี่ยคือผู้คุมคนที่มีหน้ากากขีดเดียวคือคนที่คอยแปะหน้ากากใส่คนอื่นนะครับส่วนเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีหน้ากากเลยไม่มีขีดเลยไม่ใช่ไม่มีหน้ากากเลยเรานี่ไม่มีขีดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าคนที่ไม่มีขีดบนหน้ากากเลยเนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราลองคุยกับคนนี้ดู นาย ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ไม่เอาไม่ช่วย <laughs> ขี้เกียจอ่านจริงโอเคไหนคนนี้ล่ะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อเราถามได้นะครับคุณรู้อะไรเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้บ้างอย่ามายุ่งกับฉันโอเคจบแล้วผู้คุมอยู่ไหนล่ะเราจะต้องถามผู้คุมนะครับแต่ผมไม่รู้เลยว่าผู้คุมอยู่ที่ไหนเดี๋ยวลองไล่คุยกับคนพวกนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับคนนี้คือใครอ่ะ คุยได้ไหม อีกแค่วันเดียว บางทีเขาอาจจะปล่อยให้ฉันออกไป ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนี่ นั่นน่ะสิฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเหมือนกัน ประตูล็อกนะครับประตูล็อกอยู่ต้องการกุญแจโอเคแสดงว่าประตูนี้เปิดได้แต่ว่ายังไม่มีกุญแจ ผู้คุมครับผู้คุมอยู่ไหนครับคือช่วยบอกหน่อยว่าผมอะ ทำอะไร <laughs> ผมต้องทำอะไรแล้วทำไมถึงต้องมาบังคับให้ผมต้องทำนู่นทำนี่ วินี่ไง เอาอ๋อนึกว่าคนนั้นคือใช่ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนายหน่อยนะต้องการอะไรเหรอฉันไม่เคยเห็นใครที่ไม่มีที่เป็นสัญลักษณ์แบบนายมาก่อนเลยนะเอาละ นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้เจอใครเนี่ยนายเดินมาแถวนี้เนี่ยโดยที่ไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไร นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม ช่วยดึงหน้ากากนี้ออกหน่อยแล้วฉันจะให้กุญแจกับนายที่จะพานายเนี่ยออกไปสู่โลกภายนอกเฮ้ย จริงเหรอ ทำไมนายไม่ใช้กุญแจออกไปเองล่ะ <laughs> จริง ให้ผมคิดดูก่อนนะครับไม่ต้องหรอกเราช่วยเลยดีกว่าเฮ้ยแต่ว่าถ้าดึงหน้ากากออกเนี่ยจะตายหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าหน้ากากเนี่ยช่วยชีวิตเอาไว้ ไม่รู้แหละลองดึงเลยละกันนะครับโอเคฉันจะทำมัน เฮ้ยดึงได้แล้วไม่ตายเหรอ ไม่ตายจริงด้วยไหนล่ะกุญแจที่นายพูดถึงขอบคุณมากนะกุญแจเนี่ยอยู่ในล็อกเกอร์อันไหนสักอันหนึ่งตรงนั้น โอเคเจอกัน bye bye โอเคเผลอกดซ้ำด้วยล็อกเกอร์ไหนล่ะโอ้โหมีตั้งหลายอันผมจะเลือกอันไหนดีผมเลือกอันที่ล้มก่อนละกันไม่น่าใช่นะ เหมือนว่าล็อกเกอร์เนี่ยมันเปิดออก หลังจากที่มันล้มลงที่พื้น มันเหมือนกันหมดเลย เอ๊ะเหมือนผมจะได้กุญแจมาหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับไปเลยละกัน <laughs> ใช่ปะวะเดี๋ยวผมจะเดินไปที่ประตูเดิมนะครับประตูที่เขาบอกว่าเปิดไม่ได้แต่ว่าต้องใช้กุญแจ ประตูนี้นะครับแล้วก็ไอคนนี้บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด จริงนายเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดฉันคิดว่ากุญแจมันพอดีเลยนะเอาละครับ ภายนอกโลกภายนอกที่ฉันตามหาเราเพิ่งจะเข้ามาเนี่ยโอกาสน้อยมากเลยที่เราจะได้ออกไปข้างนอกอุ้ย ที่นี่คือที่ไหนครับสูงมาก แล้วก็เป็นสถานที่ที่โคตรจะไม่น่าอยู่เลย ดูเป็นโรงงานนรกยังไงก็ไม่รู้นะ มีคนที่คอยมา สั่งว่าเราจะต้องทำอะไร แล้วไอ้คนคนนั้น มันเป็นใครบอสใหญ่มันคือใคร ชื่อเกมคือคนสร้างหน้ากาก หรือว่า ไอ้เบอร์ศูนย์เอ้ยไม่ใช่เบอร์ศูนย์ไอ้คนที่ไม่มีขีดเลยอาจจะเป็นคนสร้างหน้ากากก็ได้นะครับนายออกมาจากคุกของฉันได้ยังไงอ้าวแล้วนายเป็นใครเนี่ย ผมคิดว่าคุณน่าจะช่วยผมได้นะครับผมควรจะไปที่ไหนเหรอฉันไม่เคยเห็นหน้ากากอย่างนายมาก่อนเลยนะบางทีเนี่ยการ์ดคนอื่นอาจจะรู้ก็ได้ แล้วพวกเราอยู่ที่ไหนล่ะครับนี่คือทางเชื่อมของคุกพวกเราเนี่ยจะต้องดูให้แน่ชัดว่าจะไม่มีนักโทษคนไหนหลุดออกมานอกจากพวกเขาจะตายแล้วพวกเขาตายได้ยังไงล่ะผมคิดว่าหน้ากากเนี่ยน่าจะช่วยให้พวกเขารอดนะ เออว่ะจริง มันไม่ใช่ปัญหาของฉัน ถ้าพวกเขาไม่ขยับนั่นคืองานของฉันที่จะโยนพวกเขาลงไปข้างล่างอ้าว แล้วใครให้งานนี้กับนายล่ะการ์ดคนอื่นน่ะบอกฉันมาตอนที่ฉันเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วอ๋อโอเคงั้นเจอกันโอเคบาย แสดงว่าทุกๆคนเนี่ย ได้รับการบอกเล่าต่อกันมาโดยตลอดว่าพวกเขาจะต้องทำอะไรและพวกเขาจะต้องไม่ทำอะไรนะครับ แสดงว่าไม่มีใครในที่นี้เลยนะที่รู้ว่าตัวเองมาที่นี่เพื่ออะไรและอยู่ที่นี่เพื่ออะไรหรือว่านี่กำลังจะหมายถึงโลกในยุคปัจจุบันครับที่ทุกคนเนี่ยต้องใส่หน้ากากหมดเลยหน้ากากเนี่ยอาจจะหมายถึงบทบาทหรือว่าอาชีพต่างๆที่พวกเขาจะต้องทำตามโดยที่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าทำตามไปเพื่ออะไรมีแต่คนสั่งก็ทำอย่างนี้หรือเปล่า แล้วผมกำลังเดินไปที่ไหนเอ่ย น่าจะไม่ใช่ทางเดิมนะครับซึบเดินเข้าไปแล้ว เอาละ ในนี้มีอะไร ในนี้จะมีหัวหน้าไหมตัวหัวหน้าใหญ่ตัวที่คอยสั่งว่าทุกคนจะต้องทำอะไร The door is unlocked ประตูเปิดแล้ว ไม่มีคนอยู่ในนี้นะครับหรือว่าทางเก่าวะเนี่ยอันนี้คือทางเก่าหรือเปล่าผมจำไม่ได้ด้วย วิมีคนนอนอยู่ว่ะ สวัสดีครับ ใครอะ เขาใส่หน้ากากหน้ากากของใครวะเขาดูไม่ค่อยสบายเลยนะ เอาใครวะเนี่ย เอาโบ๊ะเรียบร้อย เดี๋ยวเอากูไปไหน เอาหู ผมตุยแล้วเหรอ หรือยังไงเฮ้ยทำไมเราไม่ตุยอยู่คนเดียว ทำไมกัน Why แล้วผมลงมาที่นี่เพื่ออะไร มีซากมนุษย์เต็มไปหมดเลยนะครับเราจะไม่เรียกว่าซากกบละกันเดี๋ยวเราจะโดน <laughs> แต่มันเหมือนกบอยู่นะ ทำไมอะเราต้องดู ซากมนุษย์พวกนี้หรือเปล่าไหนลองคุยหน่อยสิแต่ไม่อยากจะเชื่อเลย กี่คนกันนะที่อยู่ที่นี่พระเจ้า หลายๆคนยังหายใจอยู่เลยเอ้าไม่ตุยเหรอ หรือว่าหน้ากากนี้ทำให้พวกเขาแบบ ไม่ตายอ่ะคือคุณเข้าใจไหมว่าพอมีหน้ากากปุ๊บมีบทบาทมีหน้าที่แล้วพวกเขายิ่งต้องทรมานยิ่งกว่าการตายคือทำให้พวกเขาไม่ตายอ่ะเฮ้ยเป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะหูเรื่องราวมันจะซับซ้อนเกินไปแล้วนะครับ แล้วเรากำลังจะเดินไปไหนครับเนี่ย เรากำลังจะเดินไปไหนหรอ เฮ้ย เป็นอะไร เว้ยมีคนตุยด้วย คนตุยเขาตุยแล้ว หน้ากากของเขาหายไป ที่นี่คืออะไรเฮ้ย พวกนี้มันเหมือนหน้ากากเลยนะหรือว่าที่นี่คือห้องทำหน้ากากแล้วผมคือคนทำหน้ากากคนต่อไปหรือเปล่า เป็นไปได้นะ แล้วเครื่องนี้คืออะไร Look like the dispenser in the first room อ๋อเหมือนกับเครื่องแจกจ่ายหน้ากากนะครับในห้องแรกโอเคแล้วหน้ากากพวกนี้คืออะไร มีหน้ากากบนโต๊ะนี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีไดอารี่ด้วย เป็นเดือน เป็นปี คืออะไร นานแค่ไหนแล้วที่ฉันทำงานนี้แล้วทำไม มันมากเกินไป มันนานเกินไป นานมาก จริงด้วยครับ เขาเอาหน้ากากมาใส่ตรงนี้นะคือเอามาจากพวกคนที่ตุยไปแล้ว ฉันทำสิ่งนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ใครสักคนหนึ่งจะต้องทำแทน ฉันขอโทษนะสำหรับคนต่อไป คนที่จะต้องทำงานนี้ และนี่คือตอนจบของไดอารี่ หลังจากที่เขาดึงหน้ากากออก เขาโยนหน้ากากลงไปที่เครื่องแจกจ่ายแล้วมันก็ถูกแปะบนหน้าฉันโอ้โหใช่เลยครับ เขาส่งต่องานให้ใครสักคนหนึ่งเขาคือคนแรกหรือเปล่าที่ทำงานนี้ แล้วฉันจะทำอะไรต่อไปดี เรียบร้อยครับจบแล้วโอ้โหเกมนี้นี่ ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับในมุมของภาพอะไรอย่างนี้อาจจะไม่สวยในมุมของ gameplay ในมุมของความน่ากลัวนะครับเกมนี้เนี่ยอาจจะต้องได้คะแนนน้อยๆนะครับแต่ในเรื่องของความหมายที่ผมได้รับมาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ใครก็ไม่รู้นะครับถูกส่งเข้ามาแล้วก็ได้รับหน้ากากโดยที่ไอคนที่มอบหน้ากากเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าให้ไปเพื่ออะไรนะครับรู้แค่สิ่งที่เขาบอกกันมาก็คือหน้ากากที่1ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้หน้ากากที่2ทำงู้นทำอย่างนี้หน้ากากที่3ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าหน้ากากที่เราได้เนี่ยทำอะไรนะครับคือเขาไม่รู้อะไรเลยนะครับเขา ทำหน้าที่แค่แจกจ่ายหน้ากากก็คือแจกจ่ายหน้ากากอย่างเดียว คนต่อไปเนี่ยเป็นผู้คุมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยทำไมต้องมาเป็นผู้คุมนะครับ แล้วคนที่อยู่ในคุกเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมกูต้องอยู่ในคุกกูทำอะไรผิด และแม้กระทั่งงานคนให้หน้ากากนะครับ งานคนแจกจ่ายหน้ากากเนี่ยยังไม่รู้เลย หมายถึงเราเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเราจะขีด 2 ขีด 3 ขีดหรืออะไรนะครับ ก็แค่หาคนมาแทนตำแหน่งนั้นเฉยๆ มันไม่มีใครรู้อะไรจริง ๆ เลยว่าใครควรที่จะได้รับอะไร ใครมีทักษะแบบไหนไม่มีใครรู้ ทุกอย่างถูกกำหนดมามั่วๆ หน้ากากพวกนี้อาจจะหมายถึงอาชีพ หรืออาจจะหมายถึงภาระหน้าที่ของทุกๆ คนก็เป็นไปได้นะครับ ที่ทุกคนได้รับตำแหน่งได้รับหน้าที่ของตัวเองมาโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจำเป็นที่จะต้องทำสิ่งนี้หรือเปล่า คือถ้าเปรียบกับโลกใบนี้นะครับ ทุกๆ อย่างมันบีบบังคับให้เราจะต้องทำในสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ว่าเราจะสมควรกับงานนี้หรือเปล่า และเราก็ไม่ได้ชอบงานนี้เราไม่ได้เลือกเองด้วยซ้ำนะครับ มันอาจจะจริงว่าถ้าคุณเป็นนักโทษเนี่ยคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้เลือกอะไรเลย แต่ถ้าสมมติว่าในชีวิตสักครั้งหนึ่งคุณได้เลือก หรือว่าคุณได้มีโอกาสเลือกเนี่ยเราไม่ควรจะปล่อยให้ชีวิตของเราที่อยู่บนโลกใบนี้เหมือนกับผู้คนเหล่านี้ที่ใช้ชีวิตอยู่บนโรงงานนรกแบบนี้นะครับ แล้วมันจบแบบนี้ได้ยังไงวะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบอะไรแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ The Maker of Masks และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย